อาถรรพ์ผู้เช่าเล่นของ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเรื่องหลอนก่อนใครๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนฟังให้ทีมงานแถวนี้ผีดุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องแถวนี้ผีดุ มีเรื่องราวของน้องสาวจากจังหวัดอุดรธานี มาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มันเกิดจากที่เธอได้เข้าไปเกี่ยวพันเรื่องของเพื่อนข้างบ้าน จากนั้นเรื่องแปลกๆก็ดาหน้าเกิดขึ้นกับเธอ ลองมาฟังกันดูนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้จะหลอนสักแค่ไหน เรื่องของเธอมันเริ่มต้นขึ้น ตอนที่เธอได้ไปช่วยคุณลุงเคลียร์ปัญหากับผู้เช่าบ้านรายหนึ่ง ก่อนอื่นเธอขอเท้าความก่อนนะครับ คือคุณลุงของเธอมีกิจการบ้านให้เช่า แล้วก็ให้เธอเป็นคนดูแลลูกบ้าน รวมถึงเก็บค่าเช่าบ้านส่งให้ลุง แต่มันมีผู้เช่าอยู่รายหนึ่งที่เริ่มมีปัญหาติดค่าเช่าบ้าน และพยายามบ่ายเบี่ยง ผู้เช่ารายนี้เข้ามาติดต่อขอเช่าบ้าน ประมาณปลายปี หกสาม เพื่อเปิดร้านขายสังฆภัณฑ์ ในช่วงแรกๆก็ไม่มีปัญหาอะไร นับว่าเป็นผู้เช่าที่ดีด้วยซ้ำ เพราะเขาจ่ายค่าเช่าตรงเวลา แถมยังเป็นสายบุญ เขาชอบชวนเธอไปทำบุญเป็นประจำ เพราะบ้านของพวกเขาอยู่ติดกัน เธอก็ยังไปทำบุญกับเขาอยู่บ่อยครั้ง และคอยช่วยเหลือดูแลกันมาเป็นอย่างดี กระทั่งมาช่วงประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนั้นมีพระธุดงค์เดินผ่านมา แล้วก็มาขอนั่งพักกินน้ำที่ร้านของเธอ คือเธอเปิดร้านขายส้มตำและน้ำชงครับ เปิดอยู่ข้างร้านขายสังฆภัณฑ์นั่นแหละ ตอนนั้นเธอเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่พระธุดงค์เดินทางผ่านมา และแวะพักที่ร้านก็เลยถือโอกาสถวายเพลท่าน ซึ่งพี่คนที่อยู่ข้างบ้านก็มาร่วมทำบุญด้วย หลังจากที่พูดคุยกันได้พักหนึ่ง ก็ทราบว่าพระธุดงค์รูปนี้เดินทางมาจากอีกจังหวัด และกำลังหาที่พักเตรียมตัวก่อนจะออกเดินทางไปต่อ ทางพี่คนที่อยู่ข้างบ้านของเธอ ก็เลยเสนอว่าจะลองพาไปถามที่วัดในหมู่บ้านดู หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พากันออกไป ซึ่งตอนนั้นเธอก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วครับ ยังออกแนวอิ่มบุญอุ่นใจด้วยซ้ำ และวันนั้นเธอกับพี่ข้างบ้านก็ไม่ได้เจอกัน ก็เลยไม่ได้ถามข่าวคราวว่าเป็นอย่างไร จนกระทั่งผ่านไปสองวัน พี่เขาก็ไม่ได้เปิดร้าน ตอนแรกเธอก็คิดว่าเขาไม่อยู่ แต่พอเดินไปดูข้างๆบ้านเห็นว่ารถเขาจอดอยู่ที่โรงรถ ตอนนั้นก็รู้สึกเป็นห่วงขึ้นมา กลัวว่าแกจะไม่สบาย เธอก็เลยไปเคาะประตูบ้านเรียกถาม แต่ก็ไม่มีใครให้เสียงตอบกลับมา เธอเลยเดินกลับมาที่บ้าน และหยิบโทรศัพท์มากดโทรหาพี่เขาอยู่หลายรอบ แต่พี่เขาก็ไม่รับสาย กระทั่งเช้าวันต่อมา เธอไปทำบุญที่วัด ซึ่งปกติแล้ว เธอก็จะไปกับพี่ข้างบ้านนั่นแหละครับ แต่วันนี้ไปเคาะเรียกแล้วเขาก็ไม่เปิดอีกเหมือนเดิม ก็เลยได้ไปคนเดียว หลังจากที่ทำบุญเสร็จก่อนกลับบ้าน เธอเจอกับคุณป้าคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าประจำ ป้าแกเข้ามาคุยด้วย แล้วก็ถามว่าเธอรู้หรือยัง เธอก็งงว่าเรื่องอะไร ป้าแกเลยเล่าให้ฟังว่า เมื่อสองวันก่อน พี่ข้างบ้านของเธอพาพระมาที่วัด เพื่อที่จะมาขอจำวัด แต่พอพระอาจารย์ถามเรื่องบัตรประจำตัวพระ ก็บ่ายเบี่ยงอ้างว่าทำหาย พระอาจารย์ท่านก็ซักไซ้ไปเรื่อยๆ จนจับพิรุธว่าน่าจะเป็นพระปลอม แกก็เลยไม่ให้พักที่วัด และพยายามติดต่อเจ้าคณะสงฆ์ให้มาตรวจสอบ แทนที่พี่คนนั้นจะให้ความร่วมมือกับทางวัด กลับรีบพาพระปลอมหนี ทั้งยังพาไปตระเวนหาวัดอื่นๆที่อยู่ในหมู่บ้านถัดไปอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนโดนหลอกแบบที่เธอโดน คือเข้าใจว่าเป็นพระธุดงค์ผ่านมา ก็เลยพากันถวายปัจจัย โดยมีพี่คนที่อยู่ข้างบ้านเธอนี่แหละพาไป กระทั่งเมื่อคืนก่อนมีคนเห็นว่า สองคนนั้นไปเที่ยวกลางคืนด้วยกัน และคนที่เป็นพระไม่ได้ห่มผ้าเหลืองแล้ว พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ตกใจครับ และยังไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริง เพราะเท่าที่เธอรู้จักพี่เขามา พี่เขาไม่น่าจะเป็นแบบนั้นไปได้ แต่ป้าแกก็ยืนยันว่าเป็นแบบนั้นจริงๆ ทั้งยังย้ำด้วยว่า ถ้าเจอพี่คนนั้นกับพระปลอมให้รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านเลยนะ เพราะกลัวว่าจะมาแอบอ้างหลอกคนอีก พอกลับมา เธอก็รีบมาเคาะเรียกพี่ที่อยู่ข้างบ้าน เพราะกลัวว่าแกจะได้รับอันตราย แต่แกก็ไม่ยอมเปิดประตูออกมา จะว่าไม่มีคนอยู่ก็ไม่ใช่เพราะรถก็ยังจอดอยู่ที่เดิม และคอมแอร์ก็ยังทำงาน ตอนนั้นเธอเป็นห่วงพี่เขามาก ก็เลยตัดสินใจโทรไปบอกลุงให้มาช่วยงัดบ้านหน่อย กลัวว่าแกจะได้รับอันตรายจากพระปลอมคนนั้น แต่พอเธอวางสายยังไม่ทันจะได้เดินกลับมาถึงบ้านเลย พี่เขาก็เปิดประตูออกมา ด้วยท่าทางที่ไม่ค่อยสบอารมณ์มองค้อนเธอวงใหญ่ และพูดห้วนๆว่ามีอะไรเคาะเหมือนมีคนตาย เธอก็เลยรีบดึงมือพี่แกออกมาเพื่อที่จะเล่าเรื่องของพระปลอมให้แกฟัง แต่ ในจังหวะนั้น เธอก็มองเข้าไปในบ้านพอดี เห็นว่ามีผู้ชายอยู่กับแกด้วย เธอเลยถามแกไปว่า แม่อยู่กับใครอ่ะ แกไม่ตอบอะไรทั้งยังสะบัดมือออก แล้วก็ปิดประตูใส่หน้าเธอไปเลย ตอนนั้นเธอก็งงนะว่าพี่แกเป็นอะไรของแก จนกระทั่งลุงของเธอที่เป็นเจ้าของบ้านมาถึง เธอก็เลยบอกลุงว่าเธอเจอพี่ข้างบ้านแล้ว แต่เขามีท่าทางแปลกๆลุงของเธอก็เลยบอกกับเธอว่า จริงๆแล้วพี่ข้างบ้านเธออยู่กับพระปลอม อยู่มาตลอดตั้งแต่สามวันที่แล้ว เพราะร้านค้าที่ขายของอยู่ตรงหน้าทางเข้า เห็นเขาว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน พอได้ยินแบบนั้นเธอก็ยิ่งตกใจหนักไปอีก ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเป็นแบบนี้ เอ็งไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะหนูเขาไม่ได้ถูกหลอกแบบที่เอ็งเข้าใจหรอก เธอก็ถามลุงไปว่าทำไมลุงถึงได้คิดแบบนั้น เพราะปกติแล้วพี่ก็เป็นคนธรรมะธรรมโมมาก ทั้งยังเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรม ไม่น่าจะมาหลงกลพระปลอมคนนี้ได้ หลงกลหรือเปล่าไม่รู้หรอก แต่ที่แน่ๆนะเขาไปหลอกคนมาด้วยกัน ลุงเล่าให้เธอฟังว่า พี่ข้างบ้านแกไปหลอกคนอีกหมู่บ้านว่าจะทำผ้าป่า โดยมีพระปลอมคนนั้นไปด้วย แถมยังได้เงินมาจากอีกหลายที่ ตอนนี้เขาก็ตามหาตัวกันอยู่ เขาอยู่บ้านใช่ไหมถ้าอยู่ลุงจะได้บอกผู้ใหญ่บ้านให้มาจัดการ ในระหว่างที่เธอกับลุงนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน รถของพี่ข้างบ้านก็ขับรื่นออกไปอย่างรวดเร็ว ตอนนั้นเธอหันไปเจอพอดี เห็นว่ามีผู้ชายนั่งออกไปด้วยกัน เธอเลยบอกลุงว่าไม่ทันแล้วล่ะลุงเข้าไปแล้ว หลายวันต่อมาเธอก็ยังไม่เห็นพี่ข้างบ้านกลับเข้ามา แต่เธอได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก ดังมาจากในบ้านของพี่แกเหมือนมีคนอยู่ ตอนนั้นเธอก็ยอมรับครับว่าเธอเผือก เธอก็เลยไปเอาบันไดมาแอบปีนขึ้นไปดู คือบ้านของเธอกับบ้านของพี่แกมันอยู่ติดกัน แล้วระหว่างกำแพงบ้าน มันก็จะมีช่องลมอยู่ สามารถส่องเข้าไปดูภายในบ้านของพี่เขาได้ ตอนแรกที่ปีนขึ้นไปส่องดู เธอเห็นว่า ภายในบ้านปิดไฟมืด แต่สักพักหนึ่ง เธอก็เห็นมีแสงวูบวาบ คล้ายกับแสงเทียนส่องสว่างขึ้นมา จากนั้นเธอก็เห็นว่า ที่พื้นมีจีวรและบาตรพระวางกองไว้ เธอให้แฟนช่วยขยับบันไดและปีนดูอีกมุม ซึ่งจากมุมตรงนั้น จะเห็นบริเวณทางเดินในบ้านพี่เขา สักพักเธอก็เห็นว่า พี่เขาเดินเข้ามาใส่ชุดคล้ายกับนางรำที่รำบวงสรวงพญานาค มีชฎาครอบหัว แล้วก็ตามมาด้วยผู้ชายที่แต่งตัวคล้ายๆกัน ดูไปดูมาก็เหมือนว่าพวกเขาจะทำการแสดงอะไรสักอย่าง ฝ่ายชายเดินไปเปิดเพลง จากนั้นก็เริ่มเข้ามาร่ายรำเลื้อยไปตามพื้นและเสพสังวาสกันครับ พอเห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจเผลอร้องอุทานออกมา ทางผู้หญิงได้ยินก็รีบหันมาดู เธอก็รีบผลุบลงมาทันที ซึ่งเธอก็ไม่แน่ใจว่าเขาเห็นเธอไหม แต่พอเธอปีนลงมาจากบันได เธอก็มีอาการแปลกๆขึ้นมาทันที มันเริ่มจากอาการปวดหัวก่อน แล้วก็เริ่มมวนท้อง สักพักก็มีอาการเหมือนจะอาเจียน เป็นแบบนั้นอยู่สองสามวัน ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร กระทั่งป้าขาประจำมาเยี่ยมเธอที่บ้าน เพราะแกเห็นว่าเธอปิดร้านไปหลายวัน เธอก็เลยเล่าอาการให้ฟัง รวมถึงเรื่องของพี่ข้างบ้านที่เธอเห็นเมื่อหลายวันก่อน ว่าเขาทำอะไรในบ้าน พอป้าแกได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ รีบเดินกลับไปเอาน้ำมนต์ที่รถมาให้เธอกิน คำแรกที่เธอกลืนน้ำมนต์เข้าไป บอกเลยว่าสุดมากครับ เธออาเจียนออกมาเป็นลิ่มดำๆ เป็นก้อนๆ จากนั้นก็ร้องกรีดกรีดคล้ายคนเสียสติ ซึ่งตอนนั้นเธอควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ทั้งๆที่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวร้องกรีด เดี๋ยวร้องไห้อยู่แบบนั้น จนป้าแกไปเอาสายสิญจน์มาคล้องคอ และเอาน้ำมนต์ที่เหลือเทราดตัว เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหลุดออกไปจากตัวเธอ คือมันวูบแล้วก็โล่งเลยครับ พอเธอลุกขึ้นได้ ก็ได้ยินเสียงแฟนเธอตะโกนขึ้นมาว่า งู งู มีงูออกในอ้วกอ่ะ เธอกับป้าก็พากันวิ่งไปดู ซึ่งมันก็มีจริงๆครับ เป็นงูสีดำๆตัวเล็กๆเลื้อยออกมาจากกองอ้วกของเธอ และเธอก็มั่นใจด้วยว่ามันไม่ได้แค่เลื้อยผ่านมา แต่มันน่าจะอยู่ในกองนั้นตั้งแต่แรก เพราะพอมันเลื้อยหนีไปหมด เศษกองอ้วกนั้นก็หายไป เหลือแค่คราบเหนียวๆ พอเห็นแบบนั้นป้าแกก็บอกกับเธอว่าไปหาพระอาจารย์ที่วัดดีกว่า ไปให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์ล้างเสนียดจันไรให้ เพราะแกมั่นใจว่าเธอน่าจะโดนของแน่ๆ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เธอก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับพี่ข้างบ้านอีกเลย แต่เธอก็เห็นว่ารถเขายังจอดอยู่ข้างบ้านตลอด ส่วนคนที่ขายของอยู่หน้าปากซอย ก็ยังเห็นพี่ผู้หญิงคนนี้ออกไปไหนมาไหนกับคนที่เป็นพระปลอมอยู่เป็นประจำ จนเวลาผ่านไปหลายเดือน เธอก็ได้มีโอกาสประชันหน้ากับพี่ข้างบ้านอีกครั้ง วันนั้นเป็นวันที่ลุงของเธอมาหา และบอกกับเธอว่าพี่ข้างบ้านติดค่าเช่าบ้านมาเกือบจะแปดเดือนแล้ว คือตอนแรกเธอก็เป็นคนเก็บค่าเช่าบ้านให้ลุงนี่แหละครับ แต่พอมีเรื่องครั้งก่อนที่เธอไปแอบดูเขา และมีอาการแปลกๆ เธอก็เลยขอไม่ยุ่งกับพี่เขาเพราะเธอกลัว พอลุงมาบอกเรื่องที่เขาติดค่าบ้าน เธอก็เลยบอกกับลุงไปว่าเธอยังเห็นเขาอยู่ที่บ้านนะ เพราะรถเขาก็ยังจอดอยู่ แต่ลุงแกกลับบอกว่า ลุงไม่เห็นรถของพี่ข้างบ้านเลย เธอก็เริ่มทะแม่งทะแม่งแล้ว เลยเดินไปที่โรงรถ ปรากฏว่า รถเขาไม่อยู่จริงๆด้วย เธอก็เลยบอกกับลุงว่าให้ลุงเอากุญแจมาล็อกบ้านไว้เลย เขาจะได้เข้าบ้านไม่ได้ และถ้าเธอเจอเขา เธอจะโทรไปบอกลุง ซึ่งลุงก็ทำตามที่เธอบอก คืนนั้นในขณะที่เธอกำลังเก็บร้านอยู่ที่หน้าบ้าน พี่ข้างบ้านก็เดินมาจ้องหน้าเธอ พร้อมกับพูดว่า เสือกนักนะมึง ตอนนั้นเธอก็กลัวนะ แต่เธอก็มั่นใจแหละว่าเธอเองก็บริสุทธิ์ใจ เธอก็เลยเถียงเขากลับไปว่า ไม่เสือกไม่ได้หรอก เพราะเจ้าของบ้านคือลุงหนู พอเธอพูดจบ เขาก็พูดขู่เธอมาว่า ครั้งที่แล้วไม่เข็ดใช่ไหม ได้ ถ้ามึงอยากเจอดีก็เอา พอเขาพูดจบ เธอก็รู้สึกจุกเสียดที่ท้อง และปวดท้องขึ้นมาทันทีเลย เธอเลยตะโกนเรียกให้แฟนออกมาช่วย พอแฟนเธอเดินออกมา พี่ข้างบ้านก็หายไปแล้ว ด้วยความกลัว เธอก็เลยขอให้แฟนพาไปหาพระอาจารย์ที่วัด เพราะเธอมั่นใจว่าเขาต้องใส่ของเธออีกแน่ๆ ซึ่งมันก็จริง พอไปถึงวัด อาการของเธอก็แย่หนักลงกว่าเดิม พระอาจารย์ให้แฟนเธอพาเธอไปที่หน้ารูปปั้นองค์ท้าวเวสสุวรรณ จากนั้นพระอาจารย์ก็ไปตามพระลูกวัด มาช่วยกันนั่งปรกสวดคาถาพานยักษ์ ในระหว่างที่สวดนั้นเธอบอกเลยว่า มันทรมานมากเหมือนมีอะไรสักอย่างวิ่งวนอยู่ในตัว เธอทั้งปวดท้องทั้งปวดหัว ปวดตามข้อจนแทบจะขาดใจ แต่ก็ยังดีที่บารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณท่านยังช่วยคุ้มครอง หลังจากที่สวดจบไปหลายรอบเธอก็เริ่มมีอาการดีขึ้น พระอาจารย์ลดน้ำมนต์ให้และให้เธอดื่มน้ำมนต์ แล้วเธอก็อาเจียนออกมาอีกครั้ง คราวนี้มีทั้งเศษตะปู ทั้งผมทั้งเล็บเต็มไปหมด แถมยังมีกลิ่นเหม็นเน่าแบบรุนแรงมาก พอลุงเธอรู้เรื่องนี้แกก็เลยตัดสินใจนิมนต์พระอาจารย์มาที่บ้านหลังนั้น พอมาถึงพระอาจารย์ก็บอกกับลุงเธอว่า ท่านคงจะทำอะไรไม่ได้เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์ แต่ก็แนะนำให้ลองไปปรึกษากับหมอธรรมที่เขามีวิชาอาคมดู เผื่อว่าเขาจะช่วยแก้ไขได้ จากนั้นลุงของเธอก็เดินเข้าไปสำรวจดูที่ประตูบ้าน พบว่าแม่กุญแจที่แกเอามาล็อกไว้โดนตัด แกก็เลยให้ลูกน้องมาช่วยกันเปิดประตู แต่ไม่ว่าจะเปิดยังไงก็เปิดไม่ได้ ซ้ำยังมีเสียงประหลาดคล้ายเสียง ร้องดังแว่วออกมา สลับกับการกระแทกประตูจากด้านในอย่างแรงจนพวกลูกน้องลุงต้องพากันถอยร่นออกมาก่อน ในระหว่างนั้นเธอก็ไม่กล้ากลับไปอยู่บ้านเลยครับ ยังอยู่ที่วัดเพราะกลัวว่าถ้ากลับไปจะโดนเขาทำของใส่อีก จนกระทั่งลุงของเธอแกไปตามอาจารย์มาจากทางหนองคาย พอมาถึงที่บ้านอาจารย์ท่านนั้นก็ตกใจและบอกกับลุงเธอว่า นี่มันแทบจะไม่ใช่บ้านคนแล้วมีแต่ผีมีแต่ของต่ำเต็มไปหมด อาจารย์พูดทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดประตูลงจากรถด้วยซ้ำพอลุงได้ยินแบบนั้นก็ขอให้อาจารย์ช่วยทำพิธีให้และทำการเปิดบ้าน ซึ่งในช่วงที่อาจารย์ทำพิธีก็มีเสียงกรี๊ดเสียงหัวเราะ และมีการกระแทกประตูออกมาตลอดเวลา เรียกว่าสู้กันนานพอสมควร กว่าทุกอย่างจะสงบลงและเปิดประตูเข้าไปได้ พอเข้าไปถึงด้านในสภาพภายในบ้านก็ทำเอาลุงของเธอ และคนที่อยู่ในบริเวณนั้นผงะจนไม่กล้าจะเดินเข้าไป แถมยังวิ่งออกมาอาเจียนกันทั่วหน้า ภายในบ้านเต็มไปด้วยซากสัตว์คราบเลือดเกรอะกรังอยู่ที่พื้นและฝาผนัง ทั้งยังมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ใกล้ๆกันยังเจอเศษจีวรพระที่ถูกเผา และบาตรพระที่มีกางเกงในเปื้อนคราบประจำเดือนอยู่ภายในด้วย ส่วนพวกข้าวของเครื่องสังฆทานที่พี่เขาเคยขายก็อยู่ในสภาพที่เละเทะมากครับ ลุงก็เลยให้พวกลูกน้องเข้าไปขนออกมา และทำการเคลียร์บ้านแต่ก็ไม่เจอตัวพี่เจ้าของบ้านและพระปลอมนั่นเลย หลังจากที่ขนของออกมาและทำการปิดบ้านไว้เหมือนเดิม พระอาจารย์ก็พูดขึ้นมาว่า ของพวกนี้ห้ามแจกจ่ายให้ใครเด็ดขาด เพราะมันเป็นของที่ต้องมลทิน เอาไปให้พระสวดบังสกุลและเผาทิ้งไปซะ หลังจากที่ทำลายของพวกนี้แล้วไม่เกินห้าถึงเจ็ดวัน เดี๋ยวคนที่เคยอยู่ที่นี่เขาจะปรากฏตัวมาเอง ลุงก็ทำตามที่อาจารย์คนนั้นบอก ส่วนเธอพอเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน กระทั่งคืนที่สาม หมาที่เธอเลี้ยงไว้มันก็ทั้งหอนทั้งเห่า ผิดปกติมาก เธอก็เลยให้แฟนออกมาดูว่ามันเห่าอะไร พอแฟนเธอออกมาได้สักพักหนึ่งเธอก็ได้ยินเสียงแฟนร้องแหกปากลั่น จนเธอต้องวิ่งออกมาดู ซึ่งพอเธอออกมาเห็นสิ่งที่แฟนเธอเขาเห็น เธอเองก็ตกใจไม่แพ้กัน มีร่างสูงชะลูดคล้ายเปรตสองตนอยู่ที่หลังบ้าน ส่งเสียงร้องโหยหวนไปทั่ว ซ้ำยังพยายามเอามือปัดป่ายเข้ามาในบริเวณบ้านเธอ แต่ยังดีที่คราวก่อนอาจารย์เอาสายสิญจน์ล้อมบ้านไว้ให้ พอมันป่ายมือเข้ามาเจอเขตสายสิญจน์ มันก็ต้องชักมือกลับไปและร้องหวีดหวีดด้วยความเจ็บปวด เป็นแบบนั้นอยู่สามคืนเต็มๆจนเธอทนไม่ไหวเธอเอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปเล่าให้พระอาจารย์ฟัง และได้รับคำแนะนำมาว่า ให้เธอทำบุญและกรวดน้ำอโหสิกรรมให้กับเปรตทั้งสองตนนั้นไปซะ เพราะเปรตตนนั้นก็คือพี่ข้างบ้านและพระปลอมนั่นเอง ตอนนั้นเธอก็ตกใจนะว่าสรุปเขาตายแล้วเหรอ แล้วทำไมไม่เห็นมีใครพบศพพวกเขา แต่พอเธอทำแบบนั้นได้อยู่สองสามวัน เธอก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากภายในบ้านหลังข้างๆจึงให้คนมาเปิดดู พบว่ามีร่างของชายหญิงคู่หนึ่งนอนอืดเกยกันอยู่ในลักษณะเปลือยกาย ทั้งคู่อยู่ในสภาพน่าสังเวชมากครับ เธอจึงเรียกให้มูลนิธิมารับร่างของพวกเขาไป หลังจากนั้นลุงก็จัดการทำบุญล้างเสนียดปัดรังควาน และตัดสินใจทุบบ้านหลังนั้นทิ้งเลย เพราะปล่อยไว้ก็คงไม่มีใครกล้ามาเช่าอยู่อย่างแน่นอน ในช่วงแรกๆยังมีคนพบเห็น วิญญาณของเปรตสองตนนี้เดินอยู่แถวๆบ้านของเธอ แต่พอมาหลังๆก็หายไปแล้วครับ ไม่มีใครรู้เลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับพี่ข้างบ้านและพระปลอมคนนั้น แต่หลายคนก็พากันสันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจากคุณไสยมนต์ดำ ที่พวกเขาทำกันเอง สุดท้ายคงกลับไปเข้าตัว จึงทำให้ได้รับผลกรรมแบบนั้นนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผู้เช่าเล่นของ เรื่องให้ความหลอนกี่คะแนนดีครับ มีใครนับถือท้าวเวสสุวรรณบ้าง ท่านเคยมาช่วยปกป้องอะไรคุณบ้าง มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ